สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้มา พาพี่น้องมาดู bmw ครับหรือว่า bmw นะครับ อ่าบังเอิญว่า อาจารย์ให้ขายให้พี่น้องนะ อ่าต้องการขาย โอ้ สดทรงองค์เอวก็สวยนะ ใช้ได้เลยพี่น้องนะ อ่า ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน พี่น้องนะ เก้าหมื่นห้าพัน มาคุยกันเอา ยางก็ยังโลนนิดนึง แต่ใช้ได้อยู่ครับ ท่านใดสนใจนะครับ สำหรับเป็นครูหรือว่าตำรวจ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะพี่น้องนะ bmw หรือว่า bmw ตัวนี้รุ่นอะไรเดี๋ยวพาไปดูท้ายเขานะ นะครับ เครื่องยนต์หกสูบเลยพี่น้องนะเดิมๆ ถือว่าใช้ได้เลย ต้องการขายพี่น้อง อาจจะสีพองหน่อยตรงนี้ โอ้ สีนี่มีทะมีมี มีแตกนิดหน่อยนะพี่น้องนะช่วงท้ายอ่ะ อ่ะเจอรุ่นแล้ว อ่า ห้าสองห้า ไอ นะพี่น้องนะ อ่า นี่นะครับรุ่นเขา เก้าหมื่นห้าพัน สนใจก็โทรมาหาชาติ เจริญทรัพย์ได้ได้เลยครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง เก้าหมื่นห้าพัน ก็ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ สีมี มีแตกตรงนี้นะพี่น้องนะ ต้องเก็บสีประตู อ่าแต่โดยรวมแล้วโอเคครับยางก็ โอ้ช่วงยาวนะ ยาวดีมากเลย เป็นรถอ่าคุณครูนะ นี่ครับรถคุณครู เก้าหมื่นห้าพัน ยังไม่ได้ติดแก๊สนะพี่น้องนะ จาน แจล็อกไหมนี่ แจล็อกเปล่า อ๋อไม่ล็อก <laughs> โอเคพี่น้องนะ นี่ รุ่นนี้ห้าสองห้านะเรียกอะไรนะ ห้าสองห้า ไอ อืม กี่กี่ซีซีตัวนี้ ตามคู่มือมันอะคู่มือกี่กี่ซีซี สองพันเท่าไหร่ สองพันห้าไหม เล่มอยู่ไหน มีอ๋อมีเล่มกันนะภาษีไม่ขาดนะ เอ๊ะเครื่องตัวนี้มันสองพันห้าหรือเปล่า อืม สวยพี่น้องสวยนะเก้าหมื่นห้า สนใจก็ ติดต่อชาติ เจริญทรัพย์ได้เลยเดี๋ยวพามาดูนะครับ เก้าหมื่นห้าตัวนี้ ห้าสองห้า ไอ bmw เล่มทะเบียนพร้อมภาษีไม่ขาดนะครับ อาจจะมี ด้านข้างมีแตกนิดหน่อยไปเก็บสีก็ ไม่กี่ตังค์นะพี่น้องนะ ต่อรองกันได้อ่ะเดี๋ยวพาดูภายในหน่อยเนาะเดี๋ยวพาดูรอบๆก่อน นี่ล้อยางนะ อ่า <laughs> เดี๋ยวดู ขอบสิบเจ็ดไอ้น้องขอบสิบเจ็ดโอ้เปรี้ยเลย สีแดงแดงเลือดนกป่ะเนี่ย อ่ะหรือแดงเลือดคน <laughs> แดงเลือดนกพี่น้องนะแดงเลือดนก ก็ยางยังใช้ได้อยู่ เปลี่ยนยางก็กิ๊กเลย ไฟเฟยนี่ อ่ะเดี๋ยวผมพาดูภายในหน่อยเนาะ เก้าหมื่นห้าแพงไหมมาต่อรองกันเอา มีตำหนิตรง อ่าด้านข้างหน่อยพี่น้องนะสีจะแตกหน่อย แตกหน่อยแค่นั้นเอง นอกนั้นนี่ใช้ได้เลยนะครับ เก้าหมื่นห้าแม่เดี๋ยวว่าผมจะซื้อไว้เนาะ ชาติ เจริญทรัพย์นี่มีแตกตรงนี้นิดหน่อยสีแตกนะ ประตู อืม อ่ะพาดูภายในพี่น้องนะ โอเคครับนี่ภายใน เกียร์ก็เกียร์ออโต้ไม้อยู่แล้วครับ บี เอ็ม นี่ครับสวดทรง โอ้สวยดีเดิมๆครับ เบาะครีมพี่น้องนี่นะ เก้าหมื่นห้า โอ้ถูกกว่าบิ๊กไบค์อีกนะ เรื่องความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ bmw แรงอยู่แล้ว ตัวนี้นี่เอาไปติดแก๊สก็ได้พี่น้องนะ โอ้อาจารย์นี่เอกสารนี่รถ เป็นรถอาจารย์นะ นี่ครับมีแอร์ตรงนี้ด้วย แอร์หลังนะ โอ้แกเอายามาน่าจะเลี้ยงหนูเลยพี่น้องนะนี่เอกสาร นี่ครับ กิ๊กเลย กิ๊กเลยนะพี่น้องนะ ภายใน อ่าไฟฟ้าทั้งคัน โอ้ มีแอร์ออกตรงนี้ด้วยพี่น้องนะนี่ประตู จะมีตำหนินิดนึงประตูตัวนี้นะครับ นี่ครับมีแอร์ตรงนี้ออกด้วยเอ๊ะมายังไงท่อแอร์ อ๋อมาตามนะครับนี่ อ๋อมันต่อตรงนี้ต่อตรงนี้แล้วออกตรงนี้นะ นะ เก้าหมื่นห้ามาคุยกันเอาพี่น้องนะ โอ้อ่ะเปิดประตูโชว์เลยนี่ อย่างนี้เลย ถือว่าสุดยอดเลย นี่ครับ ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสองนะครับ ท่านใดที่คลั่งไคล้รถยุโรปหรือว่า เอ่อนี่ครับ ดูอีกข้างหนึ่งเนาะ เอ๊ยังไม่ได้ดูเครื่องเลย นี่ครับภายใน โอ้อาจารย์ก็อาจจะ รกหน่อยนะครับรถ รถครูนะ เป็นรถคุณครูพี่น้องนะนี่ นี่ครับ ภายใน โอเคแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องหน่อยเนาะ อ่ะเราดูท้ายแล้ว อืมหกนาทีนี่ครับทะเบียนสวย นี่ครับท้ายสวยมาก เอ ตกแต่งหน่อยนี่คลิกเลย เก็บสีนิดหน่อยพี่น้องนะอ่ะ เอนี่ข้างหลังก็มี โอ้แน่นเปรี้ยครับ บี เอ็ม เดี๋ยว เอ เปิดเครื่องตรงไหนนี่ จาน เอ่อ เครื่องเสียงมีนะพี่น้องนะ ผมไม่เห็นจะเห็นปุ่มเปิดเครื่องเลย ก็จะพาดูเครื่องหน่อย อ่ะ ปิดประตูนะครับ จานเปิดเครื่องให้หน่อย <laughs> ไอ้ เผื่อให้เขาดูเครื่องหน่อยโอ้ยาอะไรมาทิ้งนี่ มังกรอาจารย์มังกรเท่าไหร่ มังกรอาจารย์ซื้อมาเท่าไหร่
ไหน
เนี่ย ตอนนั้นซื้อเท่าไหร่ มันเปิดตรงนี้หรือเปิดนี่ต้องพับนี่ไหม
เอ้ยครับ
อืมโอเค เดี๋ยววิธีเปิด <laughs> อ๋อ แหมรถยุโรปมันเปิดยากหน่อย เดี๋ยวจะเปิดดูเครื่องเนาะ นี่ครับโอเคอาจารย์
ของแท้ของเดิม
ของแท้เดิมๆครับนี่ โอ้ ติดแก๊สไหมอาจารย์นี่
ยังไม่ได้ติด
อ๋อไม่ติดนั่นเป็นนึกเหมือนเหมือนแก๊สนี่
ได้เลยติด
นี่เหมือนแก๊สเนาะติดแก๊สได้เนาะ
ได้เลย
นั่นแหละ นี่นะพี่น้องนะเครื่องเดิมๆเลย รุ่นนี้นี่ อาจารย์ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยอยากขายครับ ไม่ค่อยได้ใช้แกใช้แกมีหลายคันนี่นะฮะเครื่อง โอ้ bmw นะครับนี่ คลิกเลย โอ้หม้อน้ำครับนู่นใส่น้ำที่นู่น ท่านใดสนใจก็เก้าหมื่นห้านะพี่น้องนะ มาคุยกันได้โอ้เปิดอย่างนี้เลย ฝากระโปรงนะ สวยครับสวย เอาไปปัดเงา แม็กหน่อยนี่ใช้ได้เลย ฮะ แต่ว่ามันแกมีรถหลายคันนี่มังกรก็ใช่พี่น้องนะไม่ขาย อ่ะ ก็ สนใจติดต่อมาได้นะครับบังเอิญว่าอาจารย์นั้นให้ผมมาขายให้นะ นะครับหรือว่าเข้ามาดู YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ครับห้าสองห้า ไอ ครับ อ่า นี่นะครับ ซีรีส์ห้าป่ะ <laughs> นะ ก็ จริงถ้า เก้าหมื่นห้าพัน ก็ต่อสัก เก้าหมื่น น่าจะได้นะน้องเนาะ หรือว่ามาคุยกันเอา สำหรับอาจารย์หรือว่าผอ.นะ นี่ครับสำหรับคนมีอายุเนาะ นะครับอ่า ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
งามอยู่
งามเหมือนกัน สวยดิ
สวยอยู่แล้วแหละ
อืม